ใจของคนเราวุ่นวายไม่ใช่เพราะโลกเสียงดัง แต่เพราะใจเผลอไหลไปตามความคิด ความจำ และความคาดหวัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากตัณหา คือความอยาก อยากให้เป็น อยากไม่ให้เป็น และอยากให้ได้ดังใจ เมื่อใจยังอยาก ใจก็ยังคิด เมื่อใจยังคิดไม่หยุด ใจก็ไม่อาจสงบ เราจึงเหนื่อยทั้งที่ร่างกายไม่ได้ทำงานหนัก เหนื่อยเพราะใจแบกอดีตที่แก้ไม่ได้ และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การปล่อยวางตามหลักธรรมะ ไม่ใช่การตัดขาดจากชีวิต แต่คือการรู้เท่าทันว่า สิ่งใดควรถือและสิ่งใดควรวาง พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ถูกปรุงแต่ง และไม่อาจควบคุมได้ดังใจ เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงนี้ ใจจะค่อยๆคลาย คลายความยึด คลายความคาดหวัง และคลายความเร่งร้อน ใจไม่ต้องคิดหนีทุกข์ เพราะเข้าใจว่าทุกข์ก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ความสงบไม่ได้เกิดจากการบังคับใจให้ว่าง แต่เกิดจากสติที่รู้ทันความคิด รู้ว่าคิดแล้วก็ไม่ต้องตามคิดต่อ รู้ว่าใจฟุ้งซ่านก็ไม่ต้องโกรธใจ แค่รู้และปล่อยให้ผ่านไป เมื่อมีสติอยู่กับปัจจุบัน ใจจะไม่ถูกลากไปด้วยอารมณ์ ไม่จมอยู่กับความเสียใจ และไม่ลอยไปกับความกังวล ใจเริ่มอยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกตรงหน้า อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในสติปัฏฐาน ยิ่งใจไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ใจก็ยิ่งเบา ยิ่งไม่ปรุงแต่งเรื่องราวเพิ่ม ใจก็ยิ่งสงบลึกลง เพราะความสงบแท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่เกิดจากการไม่ต้องการให้ใจเป็นอย่างอื่น เมื่อใจค่อยๆเห็นความจริงของชีวิต ใจจะเริ่มอ่อนโยนกับตัวเอง ไม่เร่ง ไม่ฝืน และไม่กดดัน ความสงบจึงค่อยๆซึมลึกลงไป โดยไม่ต้องเรียกร้อง และไม่ต้องไขว่คว้า เมื่อใจเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัย ใจก็จะค่อยๆวางความโทษให้ใคร และวางการโทษตัวเองลง เพราะเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ทุกอย่างสัมพันธ์กันตามธรรมดา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักดูใจ ไม่ใช่เพื่อควบคุมใจ แต่เพื่อเห็นการทำงานของใจตามความจริง ใจสุขก็รู้ ใจทุกข์ก็รู้ ใจเฉยก็รู้ โดยไม่ต้องรีบผลักไสและไม่ต้องรีบคว้าไว้ เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้น หากไม่มีสติ ใจจะรีบตีความ รีบตัดสิน และรีบสร้างเรื่องราวต่อยอด จากเพียงอารมณ์ชั่วคราว กลายเป็นความหนักที่ฝังลึกอยู่ในใจ แต่เมื่อมีสติ อารมณ์ก็เป็นเพียงอารมณ์ ไม่กลายเป็นตัวเรา การไม่เข้าไปเป็นอารมณ์ คือหัวใจของการปล่อยวาง เพราะทันทีที่ใจเข้าไปยึดว่า นี่คือของฉัน นี่คือฉัน หรือฉันต้องเป็นอย่างนี้ ความทุกข์ก็เริ่มทำงานโดยไม่ต้องรอเวลา พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน ความคิดก็ไม่ใช่เรา ความรู้สึกก็ไม่ใช่เรา แม้แต่ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราจริง ๆ เป็นเพียงสิ่งที่อาศัยกันอยู่ชั่วคราว แล้วก็เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจเริ่มเห็นตามนี้ ใจจะไม่ตกใจง่าย ไม่หวั่นไหวแรง ต่อคำพูด ต่อเหตุการณ์ และต่อการเปลี่ยนแปลง เพราะเข้าใจว่าความไม่แน่นอนคือธรรมดาของชีวิต การอยากสงบโดยไม่ต้องคิด ไม่ได้หมายถึงการไม่มีความคิดเลย แต่หมายถึงการไม่ตกเป็นทาสของความคิด คิดได้ แต่ไม่ต้องเชื่อทุกความคิด คิดได้ แต่ไม่ต้องเดินตามทุกเรื่องที่ใจปรุงขึ้นมา เมื่อความคิดเกิด สติทำหน้าที่รู้ ปัญญาทำหน้าที่เห็นว่าความคิดนั้นไม่เที่ยง เกิดแล้วดับ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ และไม่จำเป็นต้องผลักออก เพียงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ใจที่เริ่มฝึกเช่นนี้ จะค่อยๆว่างจากการดิ้นรน ว่างจากความอยากให้ชีวิตเป็นอย่างอื่น และว่างจากการเปรียบเทียบตนเองกับใคร เพราะเห็นว่าทุกคนต่างเดินอยู่บนเส้นทางของเหตุปัจจัยของตน เมื่อไม่เอาใจไปผูกกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว ใจก็ไม่ถูกดึงขึ้นลงแรง ชีวิตภายนอกอาจยังวุ่นวาย แต่ภายในเริ่มมีพื้นที่ให้หายใจ มีที่ให้พัก และมีที่ให้ใจได้อยู่อย่างที่มันเป็น การปล่อยวางตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่การละทิ้งโลก แต่คือการอยู่กับโลกโดยไม่ให้โลกครอบงำใจ ทำหน้าที่ไปตามเหตุ แต่ไม่เอาผลมาผูกเป็นตัวตน เมื่อใจเริ่มตั้งมั่นเช่นนี้ ความสงบจะไม่ได้มาแบบฉับพลัน แต่จะค่อยๆซึม ค่อยๆลึก และค่อยๆมั่นคง โดยไม่ต้องอาศัยคำปลอบใจจากใคร และไม่ต้องรอเงื่อนไขใดๆ เมื่อใจเริ่มฝึกอยู่กับความจริงตรงหน้า ใจจะค่อยๆเห็นว่าความทุกข์จำนวนมากไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่มาจากการต่อต้านสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ใจไม่ยอมรับ ใจไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น จึงเกิดการดิ้นรนภายในอย่างเงียบๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่เพื่อให้จมอยู่กับทุกข์ แต่เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของมัน เพราะเมื่อใดที่รู้เท่าทันทุกข์ เมื่อนั้นปัญญาจะเริ่มทำงาน และความยึดมั่นจะค่อยๆคลายตัวลง การยอมรับตามธรรมะไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการวางใจให้สอดคล้องกับความจริง สิ่งใดเกิดแล้วก็รู้ว่าเกิด สิ่งใดเปลี่ยนก็รู้ว่าเปลี่ยน โดยไม่เพิ่มอารมณ์เข้าไปซ้ำเติม ใจจึงไม่ต้องเสียพลังไปกับการฝืนธรรมชาติ เมื่อใจไม่ฝืน ใจจะไม่ตึง และเมื่อใจไม่ตึง ความสงบจะมีพื้นที่ให้ปรากฏ แม้ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิต เพราะความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม แต่ขึ้นอยู่กับท่าทีของใจที่มีต่อสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าสรรพสิ่งล้วนแปรเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ในสภาพเดิม การเข้าใจความจริงข้อนี้ทำให้ใจไม่ประมาทในความสุข และไม่สิ้นหวังในความทุกข์ เพราะรู้ว่าทั้งสองอย่างล้วนเป็นของชั่วคราว เมื่อใจไม่หลงดีใจเกินไป และไม่จมเศร้าเกินไป ใจจะค่อยๆ ตั้งมั่นอยู่ตรงกลาง เป็นความตั้งมั่นที่ไม่แข็งกระด้าง แต่มั่นคงด้วยความเข้าใจ เป็นความนิ่งที่ไม่เฉยชา แต่เต็มไปด้วยความรู้ตัว สติที่ต่อเนื่องจะทำให้ใจเห็นความเคลื่อนไหวเล็กๆ ภายใน เห็นตั้งแต่ความคิดเริ่มก่อตัว เห็นอารมณ์ก่อนจะลุกลาม และเมื่อเห็นทัน ใจก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปต่อสู้กับมัน เพราะการเห็นชัดคือการคลายตัวในตัวเอง ใจที่ฝึกดูเช่นนี้จะเริ่มรู้จักหยุด หยุดก่อนพูด หยุดก่อนตัดสิน และหยุดก่อนจะเผลอทำร้ายตัวเองด้วยความคิดซ้ำๆ ความหยุดนี้เองที่เป็นประตูของความสงบที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เพราะไม่เอาปัญหามาเป็นตัวตน ใจจึงไม่จมอยู่กับคำว่าแพ้หรือชนะ ถูกหรือผิด ได้หรือเสีย เมื่อใจไม่แบกตัวตนหนักเกินไป ความสัมพันธ์กับผู้คนก็เปลี่ยนไป ใจฟังมากขึ้น ใจโต้แย้งน้อยลง และใจเข้าใจมากขึ้น เพราะไม่ได้มองโลกผ่านกรอบของความยึดมั่นเดิมๆ
การปล่อยวางที่ลึกขึ้น คือการวางแม้กระทั่งภาพลักษณ์ของตัวเอง วางความอยากให้คนอื่นเข้าใจ วางความอยากให้โลกเป็นไปตามใจ เมื่อวางได้ ใจก็เป็นอิสระจากการคาดหวังที่มองไม่เห็น เมื่อใจเริ่มเป็นอิสระ ความเงียบภายในจะชัดขึ้น ไม่ใช่ความเงียบที่อ้างว้าง แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่น เป็นพื้นที่ที่ใจได้พักจากการแสวงหา และได้อยู่กับความจริงอย่างไม่ต้องปิดบัง ใจที่ค่อยๆ วางเช่นนี้ จะไม่รีบตอบทุกเรื่อง ไม่รีบแก้ทุกปัญหา และไม่รีบสรุปความหมายของชีวิต เพราะเข้าใจว่าบางอย่างไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด ก็สามารถอยู่อย่างสงบได้ เมื่อใจค่อยๆ เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่ปรากฏ ใจจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์จำนวนมากเกิดจากการรีบให้ความหมายกับทุกอย่าง รีบตัดสินว่าดีหรือร้าย ถูกหรือผิด ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งทั้งหลายเพียงแค่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดูตามความเป็นจริง ไม่เพิ่มความคิดเข้าไปเกินจำเป็น เพราะทันทีที่ใจใส่ความเห็นลงไป ใจก็เริ่มสร้างภาระให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ จากอารมณ์ชั่วคราวกลายเป็นความหนักที่ยืดเยื้อ เมื่อใจเริ่มวางการตัดสิน ใจจะค่อยๆเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจ เข้าใจว่าผู้คนแต่ละคนมีเหตุปัจจัยของตน มีความคิดของตน และมีระดับการเรียนรู้ของตน ใจจึงไม่ต้องเอามาตรฐานของตัวเองไปบังคับใคร การไม่บังคับโลก คือการคืนอิสระให้ใจ เพราะโลกไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อสนองความคาดหวังของใคร เมื่อใจเข้าใจจุดนี้ ใจจะไม่โกรธง่าย ไม่เสียใจนาน และไม่เหนื่อยกับการเรียกร้องสิ่งที่เกินความจริง พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้เห็นความเกิดดับ ไม่ใช่แค่ของเหตุการณ์ภายนอก แต่รวมถึงความคิดภายใน อารมณ์ที่เกิดขึ้น และความรู้สึกที่แปรเปลี่ยน เมื่อเห็นบ่อยเข้า ใจจะไม่ตกใจเมื่อสิ่งใดเปลี่ยนไป ใจที่เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา จะไม่ยึดความสุขไว้แน่นเกินไป และไม่ผลักความทุกข์ออกแรงเกินไป เพราะรู้ว่าทั้งสองอย่างต่างมีเวลาของมัน และต่างทำหน้าที่ของมันตามเหตุปัจจัย
การไม่ผลักและไม่ดึงทำให้ใจค่อยๆอยู่ในภาวะสมดุล เป็นสมดุลที่ไม่แข็ง ไม่ฝืน และไม่ต้องแสดงบทบาทใดๆ ใจเพียงแค่รู้และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไป เมื่อสติเริ่มละเอียดขึ้น ใจจะเห็นความอยากที่แฝงอยู่ในเรื่องเล็กๆ อยากให้เข้าใจ อยากให้เป็นไปตามคิด อยากให้ใจสบายเร็วๆ และเมื่อเห็นอยากเหล่านี้ ใจก็เริ่มวางได้ทีละน้อย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่เพราะความอยากเป็นสิ่งเลวร้าย แต่เพราะการไม่รู้เท่าทันความอยากทำให้ใจถูกดึงไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา จนไม่เคยพักจริงๆ เมื่อใจเริ่มรู้ทันความอยาก ใจจะไม่ต้องวิ่งตามมันทุกครั้ง บางความอยากก็ถูกปล่อยให้ผ่านไป บางความคิดก็จบลงโดยไม่ต้องต่อเรื่อง ใจจึงเริ่มสัมผัสความเบาที่ไม่ต้องอธิบาย ความเบานี้ไม่ใช่ความสุขแบบตื่นเต้น แต่เป็นความสงบที่เงียบ ลึก และมั่นคง เป็นความรู้สึกที่ไม่ต้องพึ่งคำชม ไม่ต้องรอการยอมรับ และไม่ต้องอาศัยเงื่อนไขภายนอก เมื่อใจไม่ต้องแสวงหาความหมายตลอดเวลา ใจจะเริ่มอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าอย่างเต็มที่ ทำโดยไม่กดดันผล และไม่เอาผลมาชี้คุณค่าของตัวเอง ชีวิตจึงค่อยๆคลี่คลายอย่างไม่เร่งรีบ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทางแห่งความสงบไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนโลก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนท่าทีของใจต่อโลก เมื่อท่าทีเปลี่ยน โลกเดิมก็ไม่ทำร้ายใจเหมือนเดิม ใจที่เรียนรู้จะดู จะรู้ และจะวาง จะไม่รีบหาคำตอบสุดท้ายของชีวิต เพราะเข้าใจว่าการเดินอยู่กับความจริงแต่ละขณะ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตที่ไม่หนักเกินไป เมื่อใจค่อยๆอยู่กับความจริงเช่นนี้ ความนิ่งภายในจะชัดขึ้นเรื่อยๆ เป็นความนิ่งที่ไม่ตัดขาดจากโลก แต่เป็นความนิ่งที่ทำให้ใจอยู่กับโลกอย่างไม่หลง ไม่ฝืน และไม่แบกเกินความจำเป็น เมื่อใจเริ่มไม่รีบแสวงหาความสงบ ใจจะค่อยๆพบว่า ความสงบไม่ชอบถูกไล่ล่า ยิ่งพยายามทำให้ใจสงบ ใจก็ยิ่งเกร็ง ยิ่งคาดหวังผล ใจก็ยิ่งห่างจากความสงบโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เดินทางสายกลาง ไม่กดใจให้เงียบ และไม่ปล่อยใจให้ฟุ้ง แต่ให้รู้เท่าทันความเป็นไปของใจในแต่ละขณะ เพราะการรู้ตรงนี้สำคัญกว่าการได้สภาวะใดสภาวะหนึ่ง
เมื่อใจเห็นว่า แม้ความสงบเองก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วดับ ใจจะไม่ยึดแม้กระทั่งความสงบ ไม่หวง ไม่กลัวหาย และไม่สร้างตัวตนว่าฉันเป็นคนสงบ เพราะทันทีที่ยึด ความกระเพื่อมก็เริ่มต้น การไม่ยึดในสภาวะทำให้ใจอ่อนโยนขึ้นอย่างลึกซึ้ง ใจไม่แข่งขันกับตัวเอง ไม่เปรียบเทียบประสบการณ์ภายในกับใคร และไม่ตั้งเงื่อนไขว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นจึงจะถูกต้อง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าธรรมทั้งหลายควรถูกเห็น ไม่ควรถูกครอบครอง เมื่อใจเข้าใจเช่นนี้ การภาวนาจึงไม่ใช่การสะสม แต่เป็นการปล่อยออกทีละชั้น ทีละความยึด เมื่อใจหยุดสะสมความคาดหวัง ใจจะเริ่มสัมผัสความเรียบง่าย ความเรียบง่ายที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประกาศ และไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เป็นความพอดีที่ใจรับรู้ได้เอง ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง จะไม่ตึงกับคำวิจารณ์ และไม่หวั่นไหวกับคำชม เพราะรู้ว่าคำทั้งหลายเป็นเพียงเสียง เกิดขึ้นแล้วผ่านไป ไม่ใช่ความจริงถาวรของชีวิต เมื่อสติเริ่มตั้งมั่นละเอียดขึ้น ใจจะเห็นความละเอียดอ่อนของการยึด แม้ในความตั้งใจดี แม้ในความปรารถนาให้ทุกอย่างราบรื่น ใจก็ยังแฝงความอยากควบคุมอยู่เงียบๆ การเห็นความอยากควบคุมทำให้ใจค่อยๆคลายมือ ไม่กำแน่นกับความถูกต้องของตน และไม่พยายามจัดโลกให้เข้ารูปแบบที่ใจสบาย เพราะเข้าใจว่าโลกไม่เคยอยู่ในกำมือใคร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปล่อยวางความเห็น เพราะความเห็นที่ยึดมั่น แม้จะถูกต้องเพียงใด หากถูกถือไว้แน่น ก็กลายเป็นเหตุแห่งความขัดแย้งในใจ และเป็นภาระที่ใจแบกโดยไม่จำเป็น เมื่อใจวางความเห็นลงได้บ้าง ใจจะฟังมากขึ้น รับรู้มากขึ้น และโต้ตอบน้อยลง ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเห็นว่าความสงบมีค่ามากกว่าการเอาชนะ การไม่ต้องเอาชนะทำให้ใจไม่ต้องตั้งการ์ดตลอดเวลา ใจจึงมีพื้นที่ให้ความเมตตา ความเข้าใจ และความกรุณาเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องพยายามทำให้เป็น
พระพุทธเจ้าทรงสอนเมตตา ไม่ใช่เพื่อให้โลกอ่อนโยนกับเรา แต่เพื่อให้ใจเราไม่แข็งกระด้างกับโลก เพราะใจที่แข็งจะเป็นทุกข์ง่ายและพักได้ยาก เมื่อใจอ่อนลง ใจจะรับรู้ความจริงได้ลึกขึ้น เห็นความเปราะบางของชีวิต เห็นความไม่แน่นอนที่แทรกอยู่ในทุกลมหายใจ และเห็นคุณค่าของการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ใจที่อยู่กับปัจจุบันจะไม่เร่งให้ชีวิตต้องมีคำตอบทันที ไม่เร่งให้ความรู้สึกต้องหายเร็ว และไม่เร่งให้ทุกอย่างต้องเข้าที่เข้าทาง เพราะเข้าใจว่าธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงต้องการเวลา เมื่อใจให้เวลาแก่ทุกสิ่ง ใจจะไม่ตื่นตระหนกเมื่อความไม่ชัดเจนปรากฏ และไม่หวาดกลัวเมื่อเส้นทางยังไม่แน่นอน เพราะรู้ว่าความไม่แน่นอนเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความจริง การยอมให้ชีวิตเป็นอย่างที่เป็น ไม่ได้ทำให้ใจอ่อนแอ แต่ทำให้ใจยืดหยุ่น และยืดหยุ่นนี่เองที่ทำให้ใจไม่แตกหัก เมื่อเจอแรงกระแทกของชีวิต ใจที่ยืดหยุ่นจะไม่ปิดกั้นประสบการณ์ ไม่รีบปฏิเสธความรู้สึก และไม่รีบติดป้ายว่าควรหรือไม่ควร ดีหรือไม่ดี ใจเพียงแค่รับรู้และปล่อยให้สรรพสิ่งดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมัน เมื่อใจค่อยๆดำเนินอยู่เช่นนี้ ความนิ่งภายในจะไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ แต่จะกลายเป็นพื้นฐานของการมีชีวิต เป็นความนิ่งที่แฝงอยู่แม้ในขณะที่ต้องเคลื่อนไหว พูดคุย และเผชิญเรื่องราวต่างๆ ใจเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ใช่การแยกตัวออกจากโลก แต่คือการไม่ให้โลกดึงใจออกจากความรู้ตัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใจก็ยังมีที่ยืนของมันเอง เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงของการปรุงแต่ง ใจจะรู้ว่า ความคิดไม่ได้หยุดเพราะเราไปสั่งให้หยุด แต่หยุดเพราะเราไม่เข้าไปเติมเชื้อ ไม่ต่อเรื่อง และไม่ให้น้ำหนักกับมันมากเกินจำเป็น ความคิดจึงค่อยๆอ่อนแรงลงเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เท่าทันสังขาร เพราะสังขารคือการปรุงแต่งของใจ เมื่อใดที่ไม่รู้ ใจก็ถูกพาไปสร้างโลกภายในขึ้นมาอีกชั้น แต่เมื่อรู้ทัน การปรุงก็จบลงตรงนั้น โดยไม่ต้องใช้แรง
การไม่ต้องใช้แรงทำให้ใจไม่ล้า เพราะความเหนื่อยส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการกระทำ แต่มาจากการคิดซ้ำ คิดวน และคิดย้ำกับเรื่องเดิมๆ ใจจึงเหมือนทำงานตลอดเวลาโดยไม่ได้พักจริง
เมื่อใจเริ่มได้พัก ใจจะสัมผัสความโปร่ง ความโล่ง และความเบาที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน เป็นความเบาที่ไม่ต้องอธิบายว่าเกิดจากอะไร เพราะมันเกิดจากการที่ภาระบางอย่างถูกวางลงเงียบๆ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า การวางลงไม่จำเป็นต้องมีพิธี ไม่ต้องมีช่วงเวลาเฉพาะ แต่เกิดขึ้นได้ทุกขณะ เมื่อใจเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ควรถูกแบกต่อไป ใจก็วางเองโดยไม่ต้องบอก ใจที่เริ่มวางได้เองจะไม่กลัวการเผชิญหน้า ไม่กลัวความรู้สึก และไม่กลัวความจริง เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ได้นานพอจะทำร้ายใจตลอดไป ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย เมื่อใจไม่กลัว ใจก็ไม่ต้องสร้างเกราะ ไม่ต้องปิดบัง และไม่ต้องแสดงบทบาทเพื่อเอาตัวรอด ใจจึงค่อยๆเป็นธรรมชาติ เป็นไปอย่างเรียบง่าย และตรงไปตรงมากับสิ่งที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นรูปนามตามความเป็นจริง รูปก็เป็นรูป นามก็เป็นนาม ไม่ต้องเอามารวมเป็นตัวตน เมื่อแยกเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่หลงคิดว่า ทุกความรู้สึกคือฉัน หรือทุกความคิดคือของฉัน การไม่เอาทุกอย่างมาเป็นตัวตนทำให้ใจไม่บาดเจ็บง่าย เมื่อมีสิ่งกระทบ ใจก็รับรู้ แต่ไม่รับเข้ามาเป็นแผล เพราะรู้ว่าสิ่งที่กระทบเป็นเพียงอาการหนึ่งของชีวิต เมื่อสติเริ่มทำงานต่อเนื่อง ใจจะเห็นช่องว่างระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง ช่องว่างเล็กๆนี้เองที่ทำให้ใจมีทางเลือก จะนิ่ง จะรอ หรือจะวาง โดยไม่ต้องตอบโต้ทันที พระพุทธเจ้าทรงยกย่องความไม่ประมาท เพราะความไม่ประมาททำให้ใจไม่เผลอไหลตามอารมณ์ ไม่เผลอหลงเชื่อความคิด และไม่เผลอสร้างเหตุแห่งทุกข์ซ้ำเดิม
เมื่อใจไม่เผลอ ใจก็ไม่ต้องเสียใจภายหลัง และไม่ต้องกลับมาแก้ไขความรู้สึกที่ทำไปแล้ว ชีวิตจึงค่อยๆเรียบลง ไม่หวือหวา แต่มั่นคง ใจที่เริ่มมั่นคง จะไม่รีบไขว่คว้าความสุขจากภายนอก และไม่ตื่นตระหนกเมื่อไม่ได้อย่างใจ เพราะเข้าใจว่าความสุขที่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกมากเกินไป ไม่อาจยั่งยืน พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นความสุขที่เกิดจากความสงบภายใน เป็นสุขที่ไม่ต้องแลกด้วยความกังวล ไม่ต้องแลกด้วยความกลัวสูญเสีย และไม่ต้องแลกด้วยการกดข่มตัวเอง เมื่อใจเริ่มรู้จักสุขแบบนี้ ใจจะไม่เร่งชีวิต ไม่เร่งความสำเร็จ และไม่เร่งคำตอบ เพราะเข้าใจว่าการเดินช้าแต่รู้ตัว ดีกว่าการวิ่งเร็วแต่หลงทาง
ใจที่รู้ตัวจะเห็นคุณค่าของความธรรมดา เห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ และไม่มีอะไรต้องเร่งให้เสร็จ ชีวิตจึงค่อยๆคลี่คลายจากความตึงที่สะสมมานาน เมื่อใจค่อยๆอยู่กับความจริงในลักษณะนี้ การมีชีวิตจะไม่ใช่ภาระหนัก แต่เป็นการเคลื่อนไหวไปตามเหตุปัจจัย อย่างรู้ตัว อย่างไม่ฝืน และอย่างไม่ต้องแบกเกินความจำเป็น ใจเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคำถามต้องมีคำตอบ และไม่ใช่ทุกความรู้สึกต้องถูกแก้ไข บางอย่างเพียงแค่ถูกรู้ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการดำเนินต่อไป ใจที่ยอมให้สิ่งต่างๆเป็นไปเช่นนี้ จะค่อยๆตั้งมั่นอยู่ในความเรียบง่าย และความเรียบง่ายนี้เองที่ทำให้ใจมีแรงอยู่กับชีวิตได้ยาวนาน โดยไม่หมดพลังไปกับการคิดที่ไม่จำเป็น เมื่อใจค่อยๆเข้าใจการไม่เข้าไปยุ่งกับความคิด ใจจะเห็นว่าความคิดจำนวนมากไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการการถูกรู้ เมื่อถูกรู้แล้วโดยไม่ถูกต่อยอด ความคิดก็หมดพลังของมันเอง เหมือนไฟที่ขาดเชื้อ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความรู้แจ้งไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการเห็นชัด เห็นซ้ำๆจนใจยอมรับความจริง ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ถูกบีบคั้น และไม่ใช่ตัวตน เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ความดิ้นรนจะค่อยๆลดลง
ใจที่ไม่ดิ้นรนจะไม่รีบหลีกหนีความรู้สึกที่ไม่ถูกใจ และไม่รีบเกาะเกี่ยวความรู้สึกที่พอใจ เพราะเข้าใจว่าทั้งสุขและทุกข์ต่างทำหน้าที่ของมัน แล้วก็จากไปตามธรรมดา เมื่อใจไม่เข้าไปเลือกข้าง ใจจะค่อยๆเป็นกลาง เป็นกลางไม่ใช่เพราะชา แต่เพราะเข้าใจ เป็นกลางเพราะไม่หลงและไม่ฝืน ใจจึงอยู่กับชีวิตได้โดยไม่ถูกเหวี่ยงแรง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดับทุกข์ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยการกดข่ม เมื่อปัญญาเห็นเหตุแห่งทุกข์ชัด ใจก็ไม่สร้างเหตุซ้ำ ความสงบจึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นผลของการไม่สร้างภาระเพิ่ม เมื่อใจไม่สร้างภาระเพิ่ม ชีวิตก็เบาลงโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรภายนอก หน้าที่ก็ยังทำ ความรับผิดชอบก็ยังมี แต่ใจไม่เอาทุกอย่างมาทับถมเป็นตัวตน ใจที่เห็นธรรมจะไม่ถามชีวิตว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของมัน และไม่ต้องมีใครแบกมันไปตลอดทาง เมื่อความเข้าใจค่อยๆ ซึมลึก ใจจะหยุดเรียกร้อง หยุดคาดหวัง และหยุดต่อรองกับชีวิต ความสงบจึงไม่ใช่รางวัล แต่เป็นสภาพธรรมธรรมดาของใจที่ไม่ถูกบีบคั้น ความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการหยุดความคิด แต่เกิดจากการไม่เข้าไปเป็นความคิด ไม่ได้เกิดจากการหนีทุกเรื่องราว แต่เกิดจากการรู้เท่าทัน และวางใจให้ถูกทาง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อไม่ยึด ใจก็ไม่หนัก เมื่อไม่แบก ใจก็เป็นอิสระ และเมื่อเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ความสงบจะเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องร้องขอ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เวลาและใจอยู่กับธรรมะจนจบในวันนี้ ขอให้ทุกลมหายใจของท่านค่อยๆ เบา ค่อยๆ สงบ และค่อยๆ เข้าใจชีวิตมากขึ้น